ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ ไปชมทางไปที่ดินโครงการใหม่นะครับ บ้านเดื่องกสารภีขัวมุงนะครับว่า ฝนตกหนักๆทั้งวันนะครับ ที่เชียงใหม่แบบนี้เนี่ยทางเข้าออกจะสะดวกสบายอยู่หรือเปล่านะครับ ว่าจากตัวเซเว่นตรงนี้เนี่ยเข้าไปในโครงการที่ดินเนี่ยใช้เวลากี่นาทีนะครับ ป่ะเดี๋ยวผมพาลูกค้าทุกท่านนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ เซเว่นที่ลูกค้าเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับก็จะเป็นเซเว่นขัวมุงนะครับผมพอลูกค้าทุกท่านเนี่ยมาเจอเซเว่นขัวมุงนะครับให้ลูกค้าทุกท่านนะครับเลี้ยวซ้ายตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมสังเกตนะครับถนนทางเข้าออกที่ดินเนี่ยก็จะเป็นถนนลาดยางหมดเลยนะครับแม้ว่าฝนจะตกนะครับก็เดินทางเข้าออกสะดวกสบายนะครับผมจากเซเว่นขัวมุงไปที่ดินเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 2-3 นาทีเท่านั้นครับผม พอลูกค้าตรงมาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเลี้ยวที่ไหนแล้วนะครับผมสังเกตทางด้านซ้ายมือนะครับจะเขียนว่าบ้านเดื่องกซอย 5 นะครับให้ลูกค้าเลี้ยวซ้ายตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมพอตรงไปอีกประมาณ 50 เมตรนะครับให้เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับพอเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับก็จะถึงโครงการที่ดินเราแล้วนะครับทุกท่านโครงการนี้นะครับใกล้ทั้งตัวชุมชนนะครับใกล้ทั้งตลาดสดน้ำโท้งนะครับแถมยังใกล้วงแหวนรอบ4ที่กำลังจะสร้างในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้นะครับราคาตารางวาละ 5,900 บาทเท่านั้นนะครับพ้นจากแปลงนี้ไปผมบอกได้เลยว่าหายากแล้วนะครับทุกท่านราคานี้ทำเลนี้แปลงสวยๆแบบนี้นะครับฝาก